สวัสดีครับ วัดพระสวยครับ วันนี้จัดมา เอาใจคนรักพระสมเด็จนะครับ วันนี้มีพระสมเด็จสวยๆครับ เดี๋ยวเริ่มแรกที่ สมเด็จ พระวัดปากน้ำกันก่อนนะครับ ปากน้ำรุ่นหกครับ วันนี้ผมได้มาสามองค์เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่องหน้าให้ดูชัดๆครับ นี่ครับ โดยรวมก็มีบิ่นมีกระเทาะบ้างนะครับ นี่ครับ รอยเลี่ยมกรอบ มานะครับ เหมือนน้ำเข้าบ้างนะครับ สภาพใช้ๆแต่องค์กลางสวยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวันนี้สามองค์หน้าไม่เหมือนกันเลยนะครับ โชคดีครับ หน้าเทวดาจะเจอบ่อย นี่อันนี้หน้ายิ้มเล็กนะครับพี่ๆ นี่ครับ หน้ายิ้มเล็ก อันนี้เป็นหน้าเทวดาครับ อันนี้เป็นหน้านางครับ นี่เห็นไหมครับ น่าจะเหมือนผู้หญิงเลยครับ อวบอ้วน นี่ครับ พระยังสวยๆเลยนะครับ ทุกองค์เลยครับ แต่ว่า ด้านขอบด้านข้างอาจจะมีบิ่นมีกระเทาะบ้างนะครับ ผมยกเลยนะครับ สามองค์เอาหกร้อยครับ ปกติผมขายคู่ละห้าร้อยนะครับ วันนี้ได้มาสามองค์ก็ เอาหกร้อยนะครับ สามองค์ยกไปเลยนะครับ ได้สามหน้าเลยครับ ได้สามหน้าต่อไป เป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษครับ องค์นี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้นะครับ มีมีแอบสองสีนะครับ ด้านบนนี่สีขาว ด้านล่างนี่เป็นสีออกพิกุลพิกุลนะครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับ หน้าตาสวยเลยครับ นี่ครับยังติดนะครับ หน้าตายังติด นี่เดือยอยู่ด้านล่างครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ ผม ผมรับประกันพระผมแท้ทุกองค์นะครับ ที่ผมเอามาลง พี่ๆสบายใจได้นะครับ หรือว่าท่านใดรับพระไปแล้ว ไม่สวยไม่ถูกใจ คืนผมได้ตลอดนะครับ ผมรับประกันความพอใจให้ด้วยนะครับ พี่ๆนี่ครับ นี่นะครับองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับ ถือว่าสวยเลยครับได้สองสี เอาสี่ร้อยครับ ต่อไปเป็นคะแนนวัดปราสาทครับพี่ๆนี่ครับ คะแนนวัดปราสาทครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับผมส่องให้ดูเนี่ยครับเนื้อเหนอะเนอะแบบนี้ครับ นี่ครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หกผมเอาสี่ร้อยนะครับผมแถม ผมแถมพิมพ์วัดเกตชัยโยนี่ให้ไปโอไปดูเนื้อองค์นึงนะครับเนี่ยนะครับเนื้อเหมือนกันเลยครับแต่ว่าพระหักกระเทาะมานะครับเอาไปดูเนื้อได้นะครับนี่ครับ นี่พิมพ์วัดเกตนะครับ ก็ถือว่ายังสวยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ พระดูง่ายจริงๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมแถมให้นะครับผมเอาสี่ร้อยครับเนี่ยสององค์องค์นี้ผมแถมให้เฉพาะคะแนนเนี่ยสี่ร้อยผมแถม วัดเกตไปให้ด้วยหนึ่งองค์ สี่ร้อยบาทครับเบาๆ นี่องค์นี้เป็น พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับเป็นหลวงปู่หินวัดระฆังครับพี่ๆนี่ พิมพ์สวยชัดลึกเลยครับ โซนเนื้อจะอ่อนๆกับหลวงปู่นาคหน่อยนะครับหลวงปู่หินนี่ครับ แต่มีหลายๆท่านบอกว่าโซนพระหลวงปู่หินนี่จะมีนี่เห็นครับจะมวลสารจะเยอะกว่าหลวงปู่นาคนะครับ เนี่ยมวลสารเนี่ยครับเห็นไหมครับเม็ดดำๆเนี่ยครับ เนี่ยครับมีเม็ดดำๆทั่วไปเลยนะครับ เขาบอกกันว่า ถ้าหลวงปู่หินเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพระใช้ หรือว่าอายุเท่าสมเด็จโตนี่เนื้อจะเหมือนสมเด็จโตมากกว่าหลวงปู่นาคนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นาคจะออกไปทางเนื้อทรงแกร่งๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฐานสวยๆเลยนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่หินนะครับราคาค่านิยมถูกกว่าหลวงปู่นาคเยอะครับผมเอาแค่สี่ร้อยครับ นี่ครับสวยเลยครับ สามเหลี่ยมปู่หินครับสี่ร้อยบาท อันนี้ก็เป็นวัดระฆังเลยครับร้อยสิบแปดปี เป็นพิมพ์ปกโพนี่ตายางแจ่มๆเลยนะครับ ตายางนี่ครับต้องเป็นสีนี้นะครับนี่สีม่วงๆกับสีน้ำเงินนี่ครับปนกันเขาจะปั๊มสองทีนะครับ นี่ครับ นี่พับพระดูง่ายนะครับ อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับผมรับประกันพระแท้และความพอใจ ของผมทุกองค์นะครับนี่ครับคราบแป้งเดิมๆเลยครับองค์นี้สวยมากองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับปกโพร้อยสิบแปดปีสวยมากเลยครับ ครับ นี่ครับเป็นไฮไลท์วันนี้เลยครับองค์นี้นี่แทบจะเป็นพระในตำนานไปแล้วนะครับ ผมไม่เจอนานมากเลยนะครับพอดีวันนี้ก็ซื้อเบียดเบียดเข้ามานะครับเอามาลงนี่ครับ สองขอบนะครับเป็นพระปางสะดุ้งกลับนะครับวัดเขาตะเคา นี่ครับ แทบเป็นตำนานจริงๆนะครับไม่เห็นจริงๆเนี่ยพี่ดูโพนะครับเห็นไหมครับ โพนี่อย่างก็เป็นออกมาจากต้นโพจริงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ย้อยย้อยเลยนะครับในผมส่องให้ดูนะครับดูมือดูเป็นพิมพ์เอวเล็กนะครับเป็นรุ่นสองปีหนึ่งหกครับรุ่นแรกจะปีหนึ่งสามนะครับเอวใหญ่ นี่ครับ ผมค่อยๆส่องเนื้อให้ดูนะครับ เนี่ยดูความดูความเป็นโพเด้งๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกนะครับผมรับประกันพระผมแท้ทุกองค์เอาไปแห่เอาไปเช็คได้เลยนะครับนี่ครับสองขอบต้องเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ผมค่อยๆให้ดูนะครับนี่ครับ พระเหมือนเหมือนเคลือบแล็กบางๆมานะครับ นี่ครับเขาตะเขาต้องสองขอบตามตามสูตรเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อนี่ ค่อยๆส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ โดยรวมครับพี่ๆ ปีหนึ่งหกนะครับรุ่นสองนี่เห็นครับสวยจริงนะครับองค์นี้ผมเอาพันแปดครับพี่ๆปีหนึ่งหก พระในตำนานจริงๆนะครับนี่ไม่เจอเลยนะครับ ผม แทบจะนับองค์ได้เลยนะครับเนี่ยผม เคยเจอไม่เกินสามองค์นะครับ นี่ครับ นี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรับประกันแท้ทุกสนามทั่วไทยครับพี่ๆ สามองค์สุดท้ายเป็นหลวงพ่อแพรครับ องค์นี้องค์นี้นี่ครับผมให้ดูสภาพก่อนครับ สภาพมีมีบิ่นมีกระเทาะตามขอบนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับองค์นี้เป็นหลังยันมหาอุด เป็นสมเด็จมหาอุดนะครับปีหนึ่งหก สร้างน้อยนะครับนี่ครับแต่ว่าสภาพใช้มาหน่อยนะครับมีบิ่นมีกระเทาะ นี่ครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เท่าที่ผมลงคลิปนี่ผมน่าจะได้มาองค์มามาลงองค์แรกเลยมั้งครับพี่ๆเนี่ยครับ สมเด็จมหาอุดหลวงพ่อแพรนี่ครับ นี่ครับ ดูสภาพนะครับ หลังยันมหาอุดครับ สภาพนี้ก็เอาสามร้อยนะครับ หายากจริงครับ สมเด็จมหาอุด สามร้อยบาทนะครับนี่ครับยันมหาอุดหลวงพ่อแพรครับ เอาสามร้อยครับ องค์นี้เป็น หลังรูปเหมือนศูนย์เก้าครับ นี่ครับ สภาพก็พอๆกันเลยนะครับมีบิ่นมีอะไรเนี่ยครับ นี่ครับมีเดือยนะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อแพรนะครับ แป้งรองพิมพ์จะฟูๆหนาๆแน่นๆนี่ครับ ศูนย์เก้าครับองค์นี้ แต่องค์นี้ไม่มีทองในพิมพ์นะครับ นี่เลยครับ ศูนย์เก้านี่เอาหกร้อยครับ ถือว่ายังน่ารักนะครับเอาหกร้อยบาทครับศูนย์เก้า องค์สุดท้ายก็หลวงพ่อแพรเหมือนกันครับองค์นี้เป็นหลังยันตรีครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก วัดวิหารขาวครับ นี่ ปีหนึ่งสองนะครับหลังยันตี นี่ครับวัดวิหารขาว ตรงด้านล่างนี้มีรอยหน่อยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยครับเป็นรอยนิ้วมือน่าจะงัดเป็นรอยงัดพระขึ้นจากแม่บล็อกนะครับ นี่ครับ นี่ สภาพก็ยังถือว่าน่ารักนะครับนี่ครับผมดูนะครับ ให้ดูคราบแป้งนะครับ นี่ครับ ขนาดออกที่วัดวิหารขาวนะครับก็ยัง มีคราบแป้งแบบนี้นะครับเอกลักษณ์เลยครับ องค์นี้เอาห้าร้อยนะครับหย่อนสวยหน่อยนี่ครับ มีรอย มีรอยงัดพระหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็สวยสมบูรณ์นะครับเนี่ย นี่ครับแต่ก็เอาแค่ห้าร้อยครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปด้วยหลวงพ่อแพรสามองค์นะครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเสมอมานะครับ